เออตอนนี้นะเราก็อยู่กันที่ชั้นห้าอาคารฉลองราชห้องแบบชีวะนั่นเองค่ะ ก็วันนี้นะว่างๆเหงาๆเดินขึ้นมาถ่าย Socialcam เผื่อว่าทุกคนจะคิดถึงนะ อุ๊ปส์ ติดคนข้างหลังเนี่ย คุยอะไรกันนะ อยากรู้จังเลยนะ ขอไปดูกันดีกว่านะ ลาลาลา
ทำไมโลกมันร้อนอย่างเงี้ย
ลา เฮ้ย
ร้อนร้อนอีกแล้ว
เพลียร้อน
คุยถึง
แบบ
ร้อน
เรื่องโลกร้อนกันอยู่หรอ
เพลียมาก
ร้อนมากเลย
ร้อนกันหรอ
เออโลกมัน
ใช
เออแต่แบบ
ร้อนอะ
่
เอ้ยมันจริงจริงๆนะแบบเมื่อกี้แบบเดินขึ้นมาแบบจักระแหลเปียกแล้วว่าแก
เฮ้ย
โอ้แต่ลืมแนะนำตัวเดี๋ยวคนไม่รู้จักนะ คือเราชื่อหญิงหยวย
เราชื่อแมงม่วย
เราชื่ออัฟฟี่
เออแบบ
เอาพี่
เฮ้ยแม็กซิม
ออฟฟี่ออฟฟี่แม็กซิมด้วย อย่าบอกว่าเด็ดแต่เด็ดไม่เท่าเราหรอกจริงๆ
เออ
อืมแล้วมาต่อประเด็นเดิมกันดีกว่าว่าเมื่อกี้ที่แบบพูดว่าเรื่องแบบร้อนเนี่ย
อืม
คือนอกจากร้อนแล้วนะเรายังหาน้ำกินยากนะรู้สึกแบบน้ำเดี๋ยวนี้มัน
คอแห้งแล้วเนี่ยอืม
คอแห้งอะแบบ คอแห้งรู้สึกแบบช่วงนี้แบบมองไปทางไหนอะก็แบบมีแต่ตึกราบ้านช่องอะไรอย่างเงี้ยเออต้นไม้แบบขจีขจีแบบ
ไม่ค่อยมี
ให้แบบ นางเอกแบบลองไปเดินเล่นมันไม่ค่อยมีแล้วอะรู้สึกแบบนั้นนะ
ไม่ค่อยมี
นางเอกแบบเราใช่ปะ
เออนางเอกแบบเรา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 ทุกคนน่ะ
แบบเรา
อืมทุกคนเห็นด้วยกับเราเลยค่ะ เห็นไหมไม่เห็นนะเห็นเด้ เห็นนะคะ โอเค แต่ก่อนที่เรา จะมาแบบพูดอย่างเงี้ยแล้วก็มาขอความเห็น ของสองคนนี้ก่อนดีกว่าว่าทำไมเออทำไมแบบเดี๋ยวนี้มันร้อนเดี๋ยวนี้มันแบบดูลำบากยากเย็นดูแบบจริงๆแล้วจะดูสุขสบายก็ไม่ใช่อะไรเงี้ยคิดว่าเป็นเพราะอะไรคะอ๋ออี
อาจจะเป็นเพราะว่าแบบเรา เราใช้ เราใช้ถุงพลาสติกเยอะไปไงเราเลยแบบ
ถุงพลาสติกเหรอทำไมทำไมถึงการใช้ถุงพลาสติกมันถึงดูแบบทำให้โลกมันร้อนขึ้นอะไร
อืม
ถุงพลาสติกมันย่อยสลายยาก
อย่างเงี้ย
อืมยากมากด้วย
ไง แบบว่ามันมีสารอะไรนะ
กว่าจะแบบ
สารหาอะไรวะ
สารอะไรก็ไม่รู้สักอย่าง
สารอะไรไม่รู้
ซี เอฟ ซี
เนี่ย
เออ
เออ
เยอะอะ
สันสันเอกแล้วกัน
แต่เราว่า มันสารสารอะไรสักอย่างซึ่งแบบมันย่อยสลายตามธรรมชาติไม่ได้ใช่ปะมันก็จะแบบหมักหมมอะไรเงี้ยเกิดเป็นมลภาวะมลพิษอะไรอย่างงี้เออส่วน
สารเอง
ส่วนแมงม่วย
แมงว่าคิดว่าต้นไม้มันน้อยไปอ่ะ
แมงม่วยคิดยังไง ต้นไม้มันน้อยใช่ปะ
ไม่ค่อยขจี
ไม่ขจีไม่แบบให้ไม่
ไม่เขียว
ไม่มีให้แบบนางเอกไปเดินเล่น
ใช่ไม่ค่อย
เออแต่ส่วนแบบ หญิงย้วยนะหญิงย้วยคิดว่ามันเกิดจากที่เราอะไปแบบใช้ธรรมชาติแบบไปใช้พวกเขามากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยพวกเขาก็แบบเฮ้ยจะปวด ฉันรักพวกเธอทำไมพวกเธอทำเราอย่างนี้คราวนี้เขาก็เลยลงโทษเราเว้ยเออย้วยก็เลยแบบ เฮ้ยเราควรจะหาอะไรแบบสาระดีๆมาให้ทุกๆคนได้เห็นกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบ
ใช่
มาเจอสองคนนี้พอดีก็เลยจุดประกายว่าเราอะควรจะทำคลิปหรือว่าให้ให้ทุกคนอะเห็นคลิป ดีๆ เพื่อให้เราอะได้รักโลกมากขึ้น
อื
แบบ
อืม
ม
คิดว่าต้นตอของการโลกร้อนเนี่ยอย่างแรกเลยนะ คิดว่าน่าจะเป็นจากทรัพยากรป่ะ
ใช่มันน้อยมันน้อยลง
น้อยเหลือน้อยลงทุกที
ใช่แล้วที่มันน้อยเพราะว่าเราเราทำไมคะ
เราเราใช้เยอะไป
แบบตัดไม้ด้วยไง
ใช่เราตัดไม้เราใช้พวกเขามากไปดังนั้นนะแล้วก็มาดูคลิปกันดีกว่าว่า
ตัดไม้อืม
ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นหรือการใช้ทรัพยากรธรรมชาติของเราเนี่ย มันเป็นยังไงไปดูกัน เย้